สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานกศนค่ะ จัดอบรมครูผู้ช่วยที่รับการบรรจุแต่งตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สำนักงานกศนจัดโครงการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มข้นตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานกศนที่รับการบรรจุแต่งตั้งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมอิงทานรีสอร์ท อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก โดยมีครูผู้ช่วยเข้าร่วมการอบรมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ คน ซึ่งการอบรมดังกล่าวเป็นการเตรียมความพร้อมทั้งด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม รวมไปถึงจรรยาบรรณวิชาชีพ ตลอดจนความรู้ด้านการจัดการเรียนการสอนกศน มีการวิเคราะห์หลักสูตรมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดผลการเรียนรู้ การออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การมีส่วนร่วมการพัฒนาในสถานศึกษาชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ รวมไปถึงผลงานวิจัย และส่งเสริมกระบวนการคิดเหมาะสมกับภูมิสังคม มีการฝึกการใช้ทักษะใช้ภาษาและเทคโนโลยีดิจิทัล ตลอดจนการเงินบัญชีพัสดุ การบริหารงานบุคคลและงบประมาณ สวัสดิการ การเบิกจ่ายต่างๆ เป็นต้น
โครงการการเตรียมความพร้อม และพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานกศน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งมีจำนวนครูผู้ช่วยที่ได้รับการบรรจุแต่งตั้งในปีงบประมาณนี้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด รายเข้ารับการพัฒนา และที่สำคัญทางสำนักงานกศนเอง ได้ประสานงานกับ วิทยากรที่มาให้ความรู้ตลอดระยะเวลา จากวันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ นั้นจากผู้ทรงคุณวุฒิด้านต่างๆ สาขาต่างๆ จาก ทั้งมหาวิทยาลัยทั้งจาก ครูผู้อาวุโสของกศนเองนะครับ แล้วก็เป็นอดีตผู้บริหารกศนและรวมถึงผู้บริหารกศนจังหวัดต่างๆ ได้มาร่วมแรงร่วมใจกัน ในการพัฒนาครูของเราเพื่อให้ครู ตำแหน่งครูผู้ช่วยนี้กลับไปทำหน้าที่ที่สถานศึกษาที่ตัวเองสังกัดอยู่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะเรื่องการจัดการเรียนการสอนในยุค ของการเปลี่ยนแปลงเยอะๆ หรือในยุคที่การแพร่ระบาดของ โควิดนี้นะครับ ครูผู้ช่วยที่เข้ารับการพัฒนานี้ ก็ มีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะครับ แล้วก็จะต้อง เรียนรู้ในการที่จะกลับไปทำหน้าที่ซึ่งมีเกณฑ์การประเมินว่า ทุกคนนั้นจะต้องผ่านเกณฑ์การประเมินร้อยละแปดสิบ ของ ในรายวิชาต่างๆนะครับ นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาบุคลากรของสำนักงานกศน ในประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ครับ